สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกๆคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปซุปเปอร์บานค่ะตามล่าหาผลไม้หวานๆสักหน่อยค่ะ ไม่มีผลไม้กินเลยค่ะ กะว่าจะไปกิน ไก่ทอดที่ซุปเปอร์บานค่ะ ไก่ทอดซุปเปอร์บานอร่อยค่ะ หาซื้อ เนื้อคงไม่ซื้อแล้วซื้อมาวันนั้นเต็มตู้เลย <laughs> แต่อยากไปค่ะ อยากออกจากบ้านสักนิดนึงก็ยังดี ไปได้แค่ซื้อกับข้าวก็ไปซื้อกับข้าวนี่เลยค่ะ ไปหาดูผลไม้กับ ไปซื้อไก่ทอดค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ มาดูดอกซากุระข้างทางค่ะ บานเต็มเลยค่ะ แม่พาอยากจะเอาต้นซากุระไปปลูกหน้าบ้านมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วมันสดชื่น ทั้งดอกสีขาวและสีชมพู แต่เห็นทุกที่ค่ะ บอกลาหน้าหนาวแล้วค่ะ อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นทุกวันแล้วหลังจากนี้ไป พาดูดอกไม้ค่ะ ต้นซากุระ Blossom นี่จะเป็นดอกขาวๆเขียวๆก็น่ารักดีค่ะ สวยดี ห้างซุปเปอร์บานนี้อยู่ใกล้บ้านมาก แต่ว่า เป็น market เล็กๆ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปค่ะ KC Market ค่ะ ตลาด KC ซุปเปอร์บานนี้ก็เป็นห้างหนึ่งในตลาด KC ค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆค่ะ ตลาดเล็กๆ ไม่ใหญ่ มีซุปเปอร์บานมี Aldi มีร้านอาหารนิดๆหน่อยๆค่ะ รถเยอะเหมือนกัน พร้อมแล้วค่ะ Are you ready?
It's already mine.
ได้ไก่มากินกลับมาถึงบ้านแล้วก็แยกขวดค่ะ ขวดที่เรากินนี่แหละค่ะ เก็บไว้แยกเอาไว้ไปขายค่ะ เสียดายค่ะแม่พาไม่อยากทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ขวดที่เรากิน เก็บมาปีนึงก็จะได้ประมาณกล่องนี้แหละค่ะ <laughs> เอาไว้ไปขายค่ะแม่พาไม่อยากทิ้งแม่พาเสียดายค่ะ ปกติก็จะใส่กล่องนี้แหละค่ะไว้แต่ว่า ฝามันแตกค่ะมันตากแดดนานฝามันก็เลยกรอบ พอแตกแล้วฝนก็ร่วงฝนตกก็น้ำก็ ขังอยู่ข้างตรง ข้างล่างนะคะแม่พาก็เลย จะเอาถังไปทิ้งค่ะก็เลยเอาขวดใส่ถุงพลาสติกไว้ค่ะ พ่อบ้านบอกเอาขวดไปทิ้งเถอะแม่พาไม่ยอม <laughs> ก็เลยต้องแยกเองค่ะ เสร็จก็ทำงานตัดหญ้าทำงานในสวนต่อค่ะ ใช้เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวค่ะงานก็ไม่ได้ทำ ประกาศล็อกดาวน์อีกแล้วค่ะเราก็จะได้อยู่บ้านต่ออีก2 อาทิตย์ ก็พอดี ทำงานบ้านงานสวนเสร็จพอดีค่ะทุกอย่าง ของที่สั่งไว้มาทำหลังคาก็มาแล้วค่ะเราก็คงจะได้ ทำ ต่อหลังคาข้างหลังบ้าน พอดีค่ะ2 อาทิตย์น่าจะเสร็จ ทำกันแค่2 คนไม่แน่ใจมันว่าจะเสร็จไหมเพราะว่าเป็นงานของผู้ชายค่ะงานหนัก แม่ผาก็คงช่วยไม่ได้มาก ทำเท่าที่ทำได้ค่ะเราก็ ไม่ฝืนตัวเองค่ะ เอาเท่าที่เราไหวค่ะทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ เหลือไว้หาพอเขาปลดล็อกดาวน์แล้วก็จ้างคนมาช่วย แฟนทำค่ะก็ลองดูก่อนค่ะ นะคะก็ทำเท่าที่ตัวเองไหว ไม่อยากจะฝืนตัวเองมากค่ะ ต้นไม้รอบๆรั้วนี่ก็เป็นดอกไม้ค่ะเป็นดอก เขาเรียก Star Jasmine ดอก จัสมินค่ะเป็นดอกจัสมินแบบเป็น เลื้อยคลานค่ะเลื้อยขึ้นไป ตรงข้างรั้วค่ะเวลาเขาออกดอกจะหอมมากเลยค่ะ หน้าสปริงเข้ามาประมาณ สักเดือนหนึ่งเขาจะออกดอกขาวไปทั่วในรั้วเลยค่ะ จะหอมมากเลยแม่พาชอบค่ะ แต่ละปีใกล้ ใกล้พ้นหน้าหนาวเราก็จะเล็มเขาหน่อยค่ะ ไม่ให้เขายื่นออกมาเยอะเกินไปค่ะ เก็บเขาหน่อย เพื่อความเรียบร้อยค่ะ จะย้ายข้างฝานี้ออกค่ะ แล้วจะต่อหลังคาค่ะ จะเอาฝาฝั่งนี้ออกค่ะ เวลาใส่ก็บอกว่าไม่ให้ใส่ก็จะใส่ เวลาเอาออกบอกว่าไม่ให้เอาออกก็จะเอาออก <laughs> นี่แหละค่ะชีวิตคู่มันครบรสอย่างนี้แหละค่ะ มันไม่สำเร็จรูปเหมือนบะหมี่หรอก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมากินส้มตำกันค่ะ ตำส้มตำกินกับขนมจีน อร่อยอร่อย ขนมจีนแห้งค่ะ เอามาต้ม ซื้อเส้นขนมจีนของเวียดนามมา ขอใช้มือด้วย ใช้ ตะเกียบมันไม่
เดี๋ยวน้องเย็นจะพังของแล้วเนี่ย
อากาศดีวันนี้ สามีไปทำงาน2 วันต่ออาทิตย์ อร่อยมาก
แทนที่ขนมจีนจะช่วยดับเผ็ด เอามาคลุกกับน้ำ
ขณะนี้บ่ายโมง พอดีเลยเวลาขนมจีนส้มตำ โอ้ยเผ็ด <coughs> สะใจ ท้องว่างๆ กินเข้าไป ท้องสะดุ้งเลย พักยกมาค่ะ เผ็ดมาก ได้ผัดผักมากิน อร่อย เอ้า เอ็มเหรอ
นะ
มันคืออะไร
เจลลี่
มีผักเขายังช่วย
โอ๊ยแม็กโทษทีพอดีมองไม่เห็น
ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ